มากแล้วนะครับเวลามีไม่มากครับมีเท่าไหร่ใส่ไป โอ้ยนี่แหละมันต้องอย่างนี้
พอน้องเบิร์ดนี่ ไปถึงเปล่า
พ่อน้องบอลแล้วตีหน้ายับแล้ว
โอ้ยการด็อกเตอร์ครับงานนี้
นี่ไง หลวมไปหน่อยครับหลวมอาการแล้วนะ
ไม่อะไร พ่อน้องบอสพ่อน้องบอสจิ้มไปอีกแล้ว
นี่ฮะ สายตรงของพี่
เราขอพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุ สามสิบ ปี อาชีพเป็นนักดนตรีครับส่งตรงมาจากอุดรธานี
โอ้ยเนี่ยฮะอุดรปะทะชัยนาทต้อนรับพ่อน้องบอสวัยรุ่นชอหางชี
เราขอพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุ สามสิบสอง ปีอาชีพของเขาขายผักออนไลน์ฮะ
เรียกได้ว่าคู่นี้ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับธนบุรี สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวหน่อยครับ
เฟิร์สปฐพีสิทธิ์หมู่แปดครับ มาจากอุดรธานีครับ
ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับผู้ชกไหมครับ
เอ่อ เต็มที่ครับพี่
ขอสนุกของ Fight Club Thailand ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับพ่อน้องบอสวัยรุ่นชาวหางชีครับ
มีอะไรอยากจะพูดไหมไฟแรกป่ะ
เต็มที่ครับผม
ไฟแรก พูดอะไรกับคู่ชกหน่อยครับ
เต็มที่ครับผม
ครับผม ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับ เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand
เอาแล้วคุณผู้ชมครับคู่นี้ผมการันตีนะครับดูจากสายตาอาจจะมีไม่ครบยกครับ อาจจะมีไม่ครบยกครับ ดูทรงแล้วปะทะเดือดตั้งแต่วิแรกแน่นอนครับ ปรบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่หนึ่งทีครับคุณผู้ชมครับนี่คือมวยเดือดแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับกติกามวยไทยนวมเล็กนี่โอ้โห
แหมหน่วยก้านคุณเฟิร์สนี่ผมแหมอาจจะไม่ธรรมดาครับผม
เอาครับเฟิร์สจะเฟิร์สจะชัยนาทหรือ อุดรครับมาดูกันชัยนาทหรืออุดร
พ่อน้องบอสเปิดด้วยแข้งซ้ายไปก่อนตอนขวาตรงครับ
อุ้ย บอกแล้วว่าจะมีไม่ครบยกครับ หนักๆครับขวาเนี่ยยาวๆอุ้ยเฟิร์สมาเฟิร์ส
คุณเฟิร์สขวาตอนไป พอไปที
เล่นของหนักกันแล้วฮะอาวุธหนักๆยาวๆครับผม
มาดูกันว่ามาจากอุดรนะครับว่าจะมีอะไรดีไหม
พ่อน้องบอสยังไงดีครับพ่อน้องบอสและลูกเชียร์อยู่ครับแล้วเฟิร์สพยายามกวักมือเรียกท้ารบแล้วฮะ ออกกันไหมออกได้ไหมเวลามีไม่มากแล้วนะครับเวลามีไม่มากครับมีเท่าไหร่ใส่ไปครับอยากให้คนดูจำแบบไหนทำแบบนั้นครับทั้งคู่ฮะ โอ้ยนี่แหละมันต้องอย่างนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย บางขุนเทียนบอกขอเดือดเดือดหน่อยได้ไหม
พอน้องเบิร์ดนี่เหมือนโอ้ยแม่ล็อกขาแล้วทิ่มครับทิ่มซ้าย
โอ้ยหน้าสะบัดไปนี่ซ้ายตรงแบบหมัดนี้ฮะ
แม่ ผมดูแล้วครับผมงานหนักของเฟิร์สปฐพีแล้วงานนี้ว่าจะรอดไปหรือเปล่า
พ่อน้องบอลแล้วตีหน้ายับแล้วซ้ายมาอีกแล้วฮะ
โอ้ยโอ้ยซ้ายอีกที
มีอาการไหมฮะมีอาการไหมยังไงดีพ่อน้องบอลนะกรรมการเอสต้องมาดูอาการนะ
มีอาการ
บอกแล้วครับว่าอย่ากระพริบตาอาจจะมีไม่ครบยกนะครับโดนซ้ายไปสองทีนะแน่นๆนะ พ่อน้องบอสบอกผมมาไกลครับพี่ขอต่ออีกได้ไหม อย่าเพิ่งให้ผมเกิดเอาละปรบมือหน่อย เอาหน่อยฮะต้องแก้คืนแล้วครับโดนไปสองหมัดจังๆครับ
โอ้ย
แล้วพ่อน้องบอสไม่มีปานีครับพยายามจะกดให้น็อกให้ได้ฮะ
งานนี้ แพทย์สนามของเรานะครับด็อกเตอร์ทองพิทักษ์นะครับผม รอดูว่าใครจะได้ใช้บริการด็อกเตอร์ครับงานนี้
นี่ไง หลวมไปหน่อยครับหลวมไปหน่อยฮะ
ตีเข้าไป
พ่อน้องบอสนี่แกมาเข้มมัดยืนทรงมวยนี่นิ่งเหลือเกินนะในขณะที่เฟิร์สปฐพีนี่พยายามยิ้มเก็บอาการอยู่นะฮะ
ดูว่าเขาจะเก็บอาการอยู่หรือเปล่า
โดนซ้ายไปสองทีแกเริ่มมีอาการแล้วนะ
พ่อน้องบอสพ่อน้องบอสจิ้มมาอีกแล้ว
นี่ฮะ สายตรงของพ่อน้องบอสนี่ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วเหลือเวลาให้ทั้งคู่อีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับ
หนึ่งนาทีดูว่าจะเอาตัวรอดไปได้หรือไม่หนุ่มจากอุดร
มี มีเท่าไหร่ต้องใส่นะวัยรุ่นฮะมีเท่าไหร่ต้องใส่นะฮะกดได้กดครับกดได้กดครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
แหม เปิดปัตตภีบอกไม่ไหวครับ
โอ้ ต้องยกครับโอ
แหมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
้ โอเคครับผมมือทั้งคู่อีกหนึ่งทีครับโอ้นี่มาไกลครับ โดนซ้ายไปสองหมัดครับ
ไม่รู้ว่าเหนื่อยจากการเดินทางหรือเปล่า
น่าจะมีโอกาสครับหลายร้อยกิโลเหลือเกินครับ
แต่เพื่อความปลอดภัยครับ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ ครั้งแรก ขอความรู้สึกหน่อย ใหม่ไหม อันนี้เป็นเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่ครับ สนุกครับ
แล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าต้องเบรกรอบนี้
รู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวครับพี่เดินทางมาไกลด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวฝึกมาใหม่นะ
โอเคครับ
ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูนี่แค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์ถ้าหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club